สวัสดีครับพี่น้องผู้ไปสุผู้สุคนนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับคุณศรีนะครับจะจัดเมนูให้นะครับต้มเส้นครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำต้มเส้นกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับคุณศรีนะครับก็ใส่ก้อนคนอไปก่อนนะครับ2ก้อนครับพี่น้อง ตามด้วยเครื่องนะครับผม เครื่องเทศนะครับเหมือนเครื่องก๋วยเตี๋ยวนั่นนะครับผมพี่น้องใส่ลงไปครับผม นี่ วันนี้จัดเต็มครับคุณศรีครับอันอย่างนะขาวๆเกลือดิ ใส่เกลือลงไปนะครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็มาพากเขานะครับผมทายทำไว้ครับ อันนี้ครับ ซีอิ๊วขาวครับใส่ลงไปครับผม โอ้ยหอมหุยๆครับพี่น้อง แซ่บหลายครับผมคุณศรีคุณภรรยาเนี่ยเฮ็ดต้มเส้นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เฮ็ดที่ใดก็หมดหม้อมื้อนั้นครับผม มื้อนี้อยากกินต้มเส้นนะครับก็เลยให้จัดให้ครับนี่ครับน้ำมันหอยครับใส่ลงไปครับ ในหม้อครับ นี่ พอเดือดแล้วครับนี่ครับใส่ โครงไก่ลงไปนะครับวิญญาณไก่นะครับผม2ตัว ใส่ลงไปครับผมเพิ่มความแซ่บนัวครับต้มซุปน้ำซุปนะครับ ตามด้วยครับ นี่ครับ คอหมูครับผมสันคอหมูครับผมใส่ลงไปครับผม ต้มไปครับผมรอไปครับผม ต้มตั้งแต่เช้านะครับ จะได้กินประมาณเที่ยงครับผมพี่น้อง <laughs> นี่ครับใส่น้ำตาลปิ๊บลงไปนะครับ นี่หอมหุยๆครับผมพี่น้อง นี่ก็ใส่สีสันนะครับ ซีอิ๊วครับ เพิ่มสีสัน แล้วก็ต้มทิ้งไว้นะครับผมพี่น้องครับ เราก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับผม นี่เลยครับ เจียวครับเจียวมันหมูครับ เจียวให้หอมๆเหลืองๆนะครับผมพี่น้อง ครับนี่พอได้ที่ก็ใส่กระเทียมลงไปครับผม ครับพอให้หมูมันเหลืองเล็กน้อยนึงครับแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็เจียวครับผม สังเกตเสียงครับเสียงแคบหมูมันดังก้องแก้งก้องแก้งแสดงว่ากรอบแล้วครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็เตรียมมาครับผมหั่น หมูนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ นี่ครับหอมเจียว ใส่ลงไปครับเส้นวุ้นเส้นนะครับใส่อยู่ในถ้วยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ครับคุณศรีจัดให้เต็มคาราเบลเลยครับผมถ้วยบอลเริ่มเลยครับ จัดไปเลยครับพิเศษครับ50 บาทครับพี่น้อง <laughs> ลูกชิ้นครับใส่ลงไป นี่ 50 บาทนะครับ ลูกชิ้นห้าหน่วยครับ <laughs> หน่วยละ 10 บาท อันนี้หมูครับผมพี่น้อง หั่นเมื่อกี้นะครับผม ใส่ลงไปครับ จัดเต็ม นี่ก็ไปใส่น้ำซุปฮ้อนๆ ครับ ใส่วิญญาณไก่นำครับ โครงไก่ ตุ๋นเปื่อยยุ่ยดีจังครับผมพี่น้อง จัดเต็มครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ปรุงรสครับผมพี่น้อง ปรุงรสก่อน นี่ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง คุณศรีจัดให้ครับ คุณศรี มักเผ็ดก็ใส่ไป นี่ครับพี่น้อง เอ้ย ผมก่อน มักหวานครับ หวานนำ น้ำส้ม น้ำตาล นี่ อื้อหือ โอ้โห พี่น้องครับ ไป เดี๋ยวไปกินกันเลยครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม วันนี้นะครับ โอ้โห คุณศรีภรรยาครับผม นี่ครับ จัดเมนูนี้ให้ครับผม อยากกินหลายครับ ต้มเส้นครับ โอ้ย กล้องอัตโนมัติครับ หันไปทางไหนมันก็จะหันไปตามนะครับผม <laughs> อ่ะ โอเค หยุด หยุด ครับ ก็มาครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ต้มเส้นครับผม ป๊าบ จัดเต็มครับ พิเศษครับ พิเศษ มีไข่ต้มยางมะตูมนะครับผมพี่น้อง ดูครับผม โอ้ ต้มเส้นครับพี่น้อง อื้อหือ จัดเต็มคาราเบล ป๊าด เกินงบเนี่ยครับเนี่ย บอก พิเศษอีหลีครับ โอ้ เบิ่งเส้นครับพี่น้อง มา เส้นฮ้อนครับ วุ้นเส้นครับ เหนียวนุ่มอีหลี วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับผม คุณศรีภรรยาจัดให้เลยครับนี่ แซ่บ กรอบ แคบหมู เห็นบ่ ไข่ต้มครับ ยางมะตูม บ่อ้วนก็ให้ไปเลยนะครับเนาะ เฮ็ดแซ่บก็อ้วนครับพี่น้อง กินเอาหลายก็อ้วนนะครับเนี่ย เสน่ห์ปลายจวักครับ ผัวรักผัวหลงนี่นี่ ลูกชิ้นครับ
พรีเซนต์รสชาติอาหาร ไม่ต้องพรีเซนต์เมีย
ไอ้ใส่โครงไก่สองตัวนะครับเนี่ยพี่น้อง มันเข้มข้นนะครับ เนี่ย หมูตุ๋นก็นุ่มครับ เปื่อยดีจังเลย ครับ ครับ คนหลังเขา Channel นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องคนหลังเขา Channel ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย